หายนะที่รออยู่ของแรงงานเขมรหลังที่หลงเชื่อคำพูดของฮุนเซน รัฐบาลบอกจะช่วย แต่ความจริงแค่สร้างภาพ แล้วหลังจากนั้นล่ะ อะไรจะตามมา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แรงงานกัมพูชานับล้านชีวิต ออกเดินทางข้ามพรมแดนมาทำงานในประเทศไทย ด้วยความหวังว่าจะหาเงินกลับไปตั้งตัว สร้างบ้าน เลี้ยงครอบครัวให้พ้นจากความยากจน แต่ทว่าสิ่งที่พวกเขาได้รับกลับเป็นหนี้สินที่พอกพูน ค่าครองชีพที่สูงเกินกว่าจะรับไหว และอนาคตที่ไร้ทางออก มาตอนนี้จากสถานการณ์ความขัดแย้งที่พ่อลูกตระกูลฮุนสร้างขึ้น พวกเขาก็กำลังถูกใช้คำว่ารักชาติ บีบให้กลับบ้าน โดยมีคำมั่นสัญญาจากรัฐบาลตระกูลฮุนที่พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า กลับมาเถอะเราจะดูแลเอง แต่เมื่อกลับถึงประเทศสิ่งที่รออยู่คือความว่างเปล่าและหายนะ นั่นก็คือหนี้สินที่ไม่ได้หายไปไหน แค่หยุดให้ชั่วคราว ภายใต้แผนการลดหนี้ให้กับแรงงานที่ทิ้งประเทศไทยหนีกลับบ้าน รัฐบาลฮุนมาเนตประกาศต่อสาธารณชนอย่างภูมิใจว่าจะช่วยเหลือเรื่องภาระหนี้สินที่มีอยู่ ทำให้แรงงานเขมรที่เป็นหนี้แทบจะทุกคน มองว่านี่คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับปัญหาเรื่องหนี้สินของตัวเอง และยอมกลับไปประเทศเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากไปคุยกับทางธนาคารของฮุนมาเนตผลที่ได้คือธนาคารยอมให้พักชำระหนี้เพียงแค่หนึ่งเดือน เพียงแค่นี้รัฐบาลก็เอามาคุยโม้หลอกประชาชนต่อว่ามันคือผลงานการช่วยเหลือของรัฐบาล แต่ในความเป็นจริงมันคือการเลื่อนวันตายของลูกหนี้จำนวนมาก แรงงานหลายคนที่กลับจากไทยต้องเผชิญความจริงว่าแม้พวกเขาจะไม่ได้จ่ายหนี้ในเดือนนี้ ดอกเบี้ยมหาโหดก็ยังเดินต่อ และต้นทุนชีวิตก็เพิ่มสูงขึ้นทุกวัน แรงงานที่ลงทุนเอาบ้านเอาที่นาไปขอสินเชื่อผ่านกลุ่มนายทุนท้องถิ่น บางคนยังไม่รู้ตัวว่าการพักหนึ่งเดือนไม่สามารถแก้ปัญหาได้แม้แต่น้อย เพราะหลังจากนั้นพวกเขาก็ยังคงต้องจ่ายหนี้อยู่ และหากภายในหนึ่งเดือนที่กลับไป พวกเขายังไม่มีรายได้ ยังไม่มีงานทำ ก็ไม่มีหลักประกันว่ารัฐจะดูแลพวกเขาอย่างไร หรือจะเป็นในเรื่องของของแจกที่พวกเขาก็แจกจริง แต่มันไม่พอที่จะประทังชีวิต รัฐบาลเขมรอาจบอกว่ามีการแจกข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นสวัสดิการระหว่างรองานให้กับประชาชนที่กลับจากประเทศไทยใช่ไหมครับ ซึ่งก็เห็นว่ามันมีการแจกจริง แต่ในความเป็นจริงแล้วปริมาณที่ได้รับนั้นไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตถึงหนึ่งเดือนอย่างแน่นอน ข้าวสารห้ากิโลกับมาม่าปลากระป๋องอีกนิดหน่อย ลองคิดดูสิครับว่าหนึ่งครอบครัวจะอยู่ได้กี่วัน แถมยังมีภาพลวงตาของการแบนสินค้าไทยอีกนะครับ นั่นก็คือในขณะที่ฮุนเซนพยายามชูธงชาตินิยม ปลุกกระแสต่อต้านไทยด้วยการแบนสินค้าจากประเทศไทย แต่ประชาชนกลับรู้ดีว่าของที่ผลิตในประเทศมันไม่มีคุณภาพ ราคาแพงและไม่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน และที่สำคัญคือประชาชนชาวเขมรนั้นติดการใช้สินค้าไทยเป็นอย่างมาก จนทำให้มีการหาทางออกเพื่อรักษาหน้าตัวเองและผู้นำด้วยการเปลี่ยนไปนำเข้าสินค้าไทยผ่านจากสปป.ลาวอีกทีทำให้ต้นทุนสินค้าจากไทยแพงขึ้น เพราะมันมีทั้งค่าขนส่งและค่าผ่านเข้าออกจากลาวนั่นเอง แล้วลองคิดดูสิครับ เมื่อข้าวสารอาหารแห้งที่แจกมานั้นหมด แรงงานที่กลับบ้านก็ต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อของเหล่านั้น จ่ายแพงขึ้นแต่ไม่ได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีแต่จะแย่ลงไปในทุกๆวัน หลายครอบครัวที่เคยอยู่เมืองไทยต้องกลับมาใช้ชีวิตในชนบทที่ห่างไกล น้ำไม่มี ไฟไม่มี งานไม่มี โรงเรียนที่มีก็ไม่ได้คุณภาพ และที่สำคัญไม่มีเงินจะเริ่มต้นใหม่ แถมพวกเขาก็ยังไม่รู้เลยว่า กลับมาแล้วจะทำอะไร รัฐบาลกัมพูชาไม่มีแผนงานรองรับแรงงานที่กลับประเทศอย่างแท้จริงหรอกครับ ไม่มีอุตสาหกรรม ไม่มีโครงการสร้างงานที่มั่นคง ไม่มีระบบประกันสังคมรองรับ แม้แต่ตำแหน่งงานที่รัฐบาลคุยโวว่าพอจะมี มันก็ไม่ได้มีอยู่จริง จากที่ผมตามข่าวและเขียนข่าวเกี่ยวกับกัมพูชามานานพอสมควร พบว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน ชาวเขมรยังล้อกระทรวงแรงงานของตัวเองอยู่เลยว่า ที่หาเสียงว่าคนเขมรจะมีงานทำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่เป็นจริง คนเขมรในประเทศยังตกงานเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าจะยอมรับค่าแรงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็ยังไม่มีงานทำ แล้วตำแหน่งงานเป็นแสนเป็นล้านตำแหน่งที่จะรองรับคนกลับบ้าน มันผุดขึ้นมาทันทีทันใดหลังจากที่ทะเลาะกับไทยได้จริงเหรอครับ ไม่มีทางและมันไม่มีจริงอย่างแน่นอน ดังนั้นกว่าที่ชาวเขมรที่กลับบ้านไปจะรู้ตัวว่าโดนหลอก พวกเขาจะอยู่ในสถานะที่ไม่มีงานไม่มีเงิน ในขณะที่หนี้สินที่พักให้ก็กลับมาตามทวงเหมือนเดิม แถมข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันก็พุ่งขึ้นอย่างรุนแรง และมันคือหายนะที่อาจจะทำให้หลายๆคนสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียว และจากที่ผมเคยสัมผัสและได้ร่วมงานกับชาวเขมรมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ สถานะแบบนี้แหละที่บีบให้พวกเขาหนีข้ามประเทศมาไทย ทั้งที่ถูกและผิดกฎหมาย แต่จากสถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้ การคุมเข้มตามแนวชายแดนถูกยกระดับขึ้นไป ทำให้การลอบหนีเข้ามาไม่ได้ง่ายเหมือนเดิม มันยิ่งจะเป็นการซ้ำเติมให้หายนะครั้งนี้หนักขึ้นและไร้ทางออกกันเลยแหละครับ ท่านผู้ชม